ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงหน้าที่ปฏิบัติการ ที่เอามาทำวนเกษตรนะครับและพันธุ์พืช ของที่ชัยภูมินะ ก็คือเนี่ยคือทางเข้านะครับ ที่ของเราเนี่ย เป็นโมเดลทดสอบทำวนเกษตรที่จะแห้งแล้งคอนเซปต์ก็คือเน้นถ้าเกิดอย่างเช่นว่าเราล้มละลายหรือเราไม่มีเงินเนี่ย เรา จะเรียกว่า เริ่มต้น จากศูนย์ ได้ไหมในการสร้างฐานะนะครับโมเดลคือคอนเซปต์ แล้วก็ค่อยเอาทรัพยากรของเกษตรที่เป็นวนเกษตรทั้งหลายเนี่ย พันธุ์พืชหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาต่อยอดเพื่อเป็นธุรกิจหรือต่อยอดไปเป็นโมเดลธุรกิจอื่นๆต่อนะครับเป็นสารตั้งต้นทำอย่างอื่นต่อนี่คือการทดลองหรือปฏิบัติการนะครับโดยใช้สถานที่ตรงชัยภูมิตรงนี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติการ เวลาอย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมุติได้พันธุ์พืชหรืออะไรมาในอนาคตก็กะว่าจะเอาไว้แจกจ่ายกับ ชาวบ้านในพื้นที่ ให้เขาไปเพาะปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเริ่มจากแปลงมันแล้วก็แปลงผลไม้แล้วก็แปลงสมุนไพร แล้วก็ผักสวนครัวอะไรพวกนี้กันนะครับ ต้องทวนนะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะพาแปลงมันก่อนแล้วก็แปลงผักสวนครัวที่มีปลูกข้าวด้วยแล้วก็แปลงผลไม้แปลงสมุนไพรแล้วก็เป็นปลูกป่านะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทีละแปลง แล้วเราก็ทำเผาถ่านด้วยแต่เผาถ่านเนี่ยเรายังเผาตอนนี้ไม่ได้เพราะหน้าฝน แล้วเราก็วางโครงสร้างก็คือขึ้นทะเบียนครอบครองการเผาครอบครองถ่านครอบครองเผาถ่านหรือขออนุญาตเผาถ่านเนี่ยประมาณช่วงหลังหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกัน ตรงนี้นะครับจะเป็นแปลงมันนะครับที่ทำเอาไว้ เอ่อตอนนี้ที่มี เป็นมันห้านาทีแล้วก็ มันเทศมันห้านาทีมันเทศนะครับที่เอามาปลูกไว้ เริ่มได้ของมาเนี่ยก็คือต้นเดือน ห้า พฤษภา เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะครับก็มาดูหนึ่งเดือนที่ปลูกมันก็ขึ้น อยู่นะครับมีประมาณสัก เจ็ดแปด ต้นนะครับที่ขึ้นตอนนี้ของมันที่ปลูกเอาไว้ของเดือนที่แล้วตอนนี้นะที่ขึ้น เห็นเป็นหน้าตามันนะครับต้นมัน เดี๋ยวไปดูแปลงสวนครัวต่อแต่ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นแปลงผักสวนครัวนะครับแล้วก็จะมีทดลองปลูกข้าวไร่ด้วย แล้วก็เป็นพวกข้าวเหนียวด้วยที่เป็นข้าวไร่ แต่คราวนี้เนี่ย จากที่ข้าวไร่ที่ลองปลูกของต้นเดือนนะครับเหมือนกัน ของเดือนพฤษภา ข้าวไร่ไม่ขึ้นนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะ แดด ไม่โดนหรือแดดไม่จัดเพราะว่าบริเวณนี้มันมีพวกต้นกระถินหรือต้นต่างๆที่มันต้นใหญ่มากบังแดดนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะขึ้นง่าย นะของแปลงตรงบล็อกนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเอาผักสวนครัวตัวอื่นมาปลูกต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรบ้างนะ ถ้าเห็นคันยิกยิกยิกนี่คือตอนเนี้ยในพื้นเนี่ยเดินไปตรงไหนก็มีแต่มดแดงไล่กัดนะครับ ก็อาจจะ บุคลิกดูไม่ค่อยดีหน่อยในการนำเสนอนะครับ แปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงอ้อยหรือแปลงผลไม้ทั้งหลายผสมกัน แต่ตอนที่ปลูกตอนนี้จะมี กล้วยแสงทอง กล้วยน้ำว้า แล้วก็เป็นอ้อย แล้วก็มีสละนะครับ ใช้เป็นระบบน้ำหยดนะ ที่เป็นเห็นขวดเนี่ย เพราะว่ายังไม่ได้ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เพราะต้องรอยางรถยนต์ก่อน บังเอิญเกิดเขมรกับไทยก่อน ยางก็เลยโดนกวาดไปเกลี้ยง พอดีเคยคุยกับเขาไว้ตั้งแต่เดือนห้าว่าจะทยอยเอา แต่คราวนี้ทางร้านเขาโดนเหมานะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำไอ้ตัวธนาคารน้ำใต้ดิน ต้องรอค่อยๆเถอะไป นะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วย ก็คือจากที่ขึ้นมาเนี่ย อ้อยมันขึ้นมาเหมือน อ้อยขึ้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เหมือนมันแค่เดือนเดียวเนี่ย มีความรู้สึกว่าอาจจะแดดไม่พอพอๆกัน เพราะว่าตรงนี้มันร่มเงาเยอะ ต้นไม้ใหญ่มันเยอะนะครับ ก็เลย มั่นสันนิษฐานหรืออาจจะมั่นใจตรงที่ว่า แดดไม่โดนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆโค่น แดดออกนะครับ โค่นต้นไม้ไอ้พวกนี้ไปเผาถ่าน เตรียมเผาถ่าน หลังหมดหน้าฝน เพื่อได้ซ่อมอ้อยใหม่ ในการปลูกอ้อยนะครับ อ้อยนี้เป็นอ้อยพันห้าศูนย์คั้นน้ำเลยกะว่าเออถ้าเกิดได้อ้อยมาแล้วก็เอาอ้อยตัดเป็นตาๆแล้วแจกชาวบ้าน แล้วก็เหมือนกับให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็ไปรับซื้อ หรือมาทำอ้อยน้ำขายนะครับ เพื่อเป็นโมเดล เป็นรถอ้อยน้ำขายแบบซาเล้งนะครับ ตอนนี้ก็ยิกยิกยิกโดนมดแดงกัดแล้วนะ เดี๋ยวเราหนีไปที่แปลงสมุนไพร แต่เรายังไม่ได้ลงอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเราจะลงเป็นสมุนไพรนะครับ เป็นแนวยาวนะครับ เพราะทางเข้าเราเนี่ยเป็นทางเดินแบบนี้นะ แล้วข้างๆ แล้วมันจะเป็นข้างซ้ายเหมือนทางเดินอย่างเงี้ยครับ เราจะแบ่งเป็นข้างซ้าย เข้ามานะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ เราจะปลูกพยุงกันนะครับ ก็คือเรามีห้าหลุมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราปลูกพยุงกันนะครับ ก็ เราจะเริ่ม ปลูกเพื่อขายต้นกล้าแบบล่วงหน้านะครับ ในอนาคตถ้าเราปลูกครบเนี่ยตามโมเดลที่เราวาง เฟสที่หนึ่งประมาณสักยี่สิบห้าต้น เฟสที่สองห้าสิบต้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาคนที่สนใจอยากลงทุนนะ กับ ปลูกพยุงนะครับ เอาพยุงเนี่ยสัญญายี่สิบห้าปีนะครับ เราจะดูแลให้เป็นสัญญาซื้อขายนะครับ ก็ เราจะพามาทัวร์นะครับ ตรงนี้ก็มุมพยุงนะ ฝากไว้ด้วย ว่าบล็อกไหนทำอะไรยังไง เพราะวันเนี้ยช่วงนี้หน้าฝนมันขึ้นอ่าเป็นหน้าฝน เราก็เลยทำอะไรไม่ได้มากเรื่องเกี่ยวกับเผาถ่านหรือปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้ที่จะมี option เสริมนะครับ เราก็ได้แต่ ปลูก ผลไม้รวมปลูกผักสวนครัวเพิ่ม หรือ ปลูกต้นไม้ด้าน พยุงสักหรือไม้แดงอะไรพวกนี้ก็ค่อยทยอยลงกันเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าอีกทีนึงว่าตอนนี้ เราจะอัปเดตที่ว่าในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็จบการ present ประมาณนี้นะครับ